วันนี้ครับเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ MX Anywhere 3S นะครับเป็นเมาส์ตัวเล็กนะครับแต่ฟังก์ชันจัดเต็มมากๆเลยของทาง Logitech เนาะจะเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ไปชมกันเลยครับเรามาพูดถึงสเปคครับคร่าวๆของเจ้าตัว MX Master 3S กันก่อนนะครับเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้จะมีน้ำหนักครับอยู่ที่ เก้าสิบเก้า กรัมนะครับแล้วก็สีจะมีให้เลือกทั้งหมด สาม สี มีสีดำนะครับสีนี้สีขาวแล้วก็สีชมพูครับส่วนตัวที่เลือกเจ้าตัวสีดำมาเพราะว่าผมมาใช้ MX Master ที่เป็นสีขาวแล้วมันดำนะครับคือมันดำแบบแล้วก็เหลืองนะครับแบบชัดเจนมากอันนี้คือแบบพยายามขูดออกแล้วนะครับแล้วก็ตอนขูดมันก็เป็นขุยอีกด้วยก็เลยแบบเออรู้สึกว่าถ้าจะซื้อเมาส์ซื้อสีดำนะครับดีกว่านั่นเองตัวนี้ครับจะมีทั้งหมดนะครับหกปุ่มด้วยกันก็คือตรงนี้ครับสามารถปรับนะครับเป็นปุ่มได้ตรงนี้มีปุ่มนะครับมีปุ่มอีกสองปุ่มตรงนี้นี่นะครับอีกสองปุ่มด้านข้างด้านซ้ายแล้วก็คลิกซ้ายขวานะครับรวมเป็นหกปุ่มนั่นเองครับเมาส์ตัวนี้สามารถปรับ ดี พี ไอ ตั้งแต่สองร้อยถึง แปดพัน นะครับเพราะเคลมว่าตัวนี้ ดี พี ไอ ระดับ แปดพัน เหมาะนะครับสำหรับจอนะครับที่เป็นระดับ แปด เค แต่ส่วนตัวใช้จอที่เป็น โฟร์ เค ก็ใช้อยู่ที่ประมาณ พันหนึ่ง นั่นเองครับวัสดุตัวนี้ก็มีความเป็นพลาสติกรีไซเคิลนะครับคือคล้ายๆกับเจ้าตัว Master 3S เลยตรงนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้ครับจะไม่ได้มีการแยกเวอร์ชันนะครับระหว่างเจ้าตัวธรรมดากับเจ้าตัว Max นะครับซึ่งปกติก็จะมีเนาะตัวธรรมดานะครับก็จะมี receiver มาให้ตัว Max จะไม่มีแต่ตัวนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชันเดียวที่ไม่มีเจ้าตัว receiver มาให้นั่นเองครับการปุ่มต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะมีการลื่นเนาะตรงนี้นะครับก็สามารถสลับ device นะครับได้เป็น สาม ดี swipe นะครับก็เลยทีเดียวคือสะดวกนะครับในการใช้งานมากๆเลยนี่อันนี้คือพอมันไม่ได้แบบอะไรมันก็คือจะเป็นสีขาวนิ่งๆเนาะแต่ถ้ามันยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับนี่มันก็จะเป็นกระพริบกระพริบแบบนี้ครับปุ่มเปิดปิดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เมาส์ตัวนี้นะครับจะชาร์จนะครับผ่านเจ้าตัวสายที่เป็น ยู เอส บี C นะครับที่มาให้ในกล่องครับก็จะเป็น ยู เอส บี A to ยู เอส บี C นั่นเองครับสำหรับเจ้าตัว Anywhere 3S ตัวนี้นะครับปกติแล้วถ้าเป็น Logitech อย่าง MX Master สาม ใช่ไหมครับ 3S อะไรพวกนี้มันจะมีสองเวอร์ชันเนาะก็คือเวอร์ชันที่เป็นเจ้าตัวธรรมดากับเวอร์ชันที่เป็น Max ซึ่งสองเวอร์ชันนั้นนะครับก็จะมีความแตกต่างกันเรื่องที่ถ้าเป็นเวอร์ชันธรรมดานะครับก็จะมีเจ้าตัว receiver มาให้ส่วนเวอร์ชัน Max จะไม่มีเจ้าตัว receiver มาให้นั่นเองครับซึ่งตัวเนี้ยมันถือว่าเป็นเวอร์ชันธรรมดานะครับแต่ในกล่องอ่ะมันจะไม่มีเจ้าตัว receiver มาให้นะครับซึ่งผมเข้าใจว่าตัวสามอ่ะมันก็ยังมีแยกอยู่นะครับว่าระหว่างสามกับสาม Max นั่นเองครับด้วยอุปกรณ์ในกล่องตัวนี้นะครับที่ให้มาเนาะก็จะมีแค่เจ้าตัวสายเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดู แล้วก็มีเจ้าตัวคู่มือมาให้นะครับอันนี้แล้วก็มีเจ้าตัวสายนะครับน่าจะยาวประมาณหนึ่งเมตรเป็น A to C นั่นเองครับแบตเตอรี่ครับของเจ้าตัว MX Master 3S ตัวนี้นะครับเขาเคลมว่าสามารถอยู่นะครับได้ที่ เจ็ดสิบ วันแต่จากประสบการณ์ครับการใช้งานจริงๆของผมนะครับจากการที่ใช้เจ้าตัว 3S ตัวนี้มาตัว MX Master นะครับตัวนี้ผมได้ลองใช้มาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับคิดว่าน่าจะใช้ได้นะครับอยู่ที่ประมาณเรียกไงดีประมาณหนึ่งเดือนนะครับเต็มๆซึ่งสำหรับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะนานนะครับแล้วก็ตัวนี้มันชาร์จด้วยเจ้าตัว Type C ก็ถือว่าสามารถใช้งานนะครับได้ค่อนข้างจะง่ายมากเลยทีเดียวครับแล้วก็การชาร์จนะครับเขาเคลมว่าการชาร์จหนึ่งนาทีนะครับทำให้คุณสามารถใช้งานนะครับได้ยาวนานสามชั่วโมงนะครับจริงๆต้องบอกว่าถ้าคุณชาร์จห้านาทีครับคุณก็สามารถใช้งานนะครับได้ทั้งวันแล้วนั่นเองครับเสียงคลิกนะครับของเจ้าตัว Anywhere 3S ตัวนี้จะเหมือนนะครับกับเจ้าตัว MX Master 3S นะครับก็คือจะมีความเงียบกว่าเดิม แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆตัวนี้คือยังเงียบกว่าอยู่ดีเนาะนี่นี่อันนี้คือให้ได้ยินเสียงนะครับได้ยินไหม เนี่ยคือมันเงียบมากนะครับเทียบกับ สาม เอส ก็จะมีความดังนะครับกว่าเล็กน้อยนั่นเองตัวกลางนะครับเป็นสวิตช์ scroll เมาส์นะครับตัวนี้สามารถปรับได้นะครับว่าเฮ้ยอยากให้มันหมุนฟรีเลยหรือว่าตัวนี้นะครับอยากให้มันมีความแกะๆๆๆนะครับนี่ฟึบ เนี่ยผมไปมันก็จะมีความแกะๆๆๆนะครับอันนี้อาจจะต้องไปลองเนาะคือผมให้ฟังเสียงนะครับอาจจะไม่ได้ยินสักเท่าไหร่นั่นเองครับอีกเรื่องนึงนะครับที่ผมยังคงชอบนะครับเมาส์ของเจ้าตัว Logitech นะครับก็คือเมาส์ของ Logitech ทุกตัวนะครับมันจะสามารถใช้งานนะครับได้ในทุกๆพื้นผิวนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูอันเนี้ยผมให้ดูหน้าที่เป็น YouTube นะครับ ThePeak เลยปกติแล้วบนเนี่ยอ่ะมันไม่มีปัญหาหรอกครับยังไงมันก็ scroll เมาส์ได้เนาะหรือบนพื้นผิวแบบนี้ก็จะยากขึ้นนิดนึงนะครับก็สามารถใช้งานนะครับได้เช่นเดียวกันหรืออ่ะอย่างที่ผม test ที่แล้วนะครับนี่มันก็ยังสามารถทำงานได้นะครับบนพื้นผิวที่เป็นแบบผิวคนหรือเป็นกระจกอะไรพวกเนี้ยเจ้าตัว mx Anywhere สาม S ตัวนี้นะครับก็ยังคงสามารถทำงานได้เช่นกันซึ่งจริงๆครับอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นนะครับจากทาง Logitech เลยว่าเฮ้ยเจ้าตัวเซนเซอร์ด้านล่างอ่ะมันทำงานได้ดีมากจริงๆครับตอนนี้ครับผมจะให้ดูนะครับเจ้าตัวซอฟต์แวร์เจ้าตัว Logic Option Plus นะครับก็อันนี้ผมมีใช้งานนะครับสองตัวก็คือเจ้าตัว Anywhere สาม S ตัวนี้กับนะครับเจ้าตัว MX Master สาม S ตัวนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเนาะการเชื่อมต่อนะครับมันค่อนข้างจะเร็วนะครับอยู่พอสมควรเลยเนี่ยมันขึ้นมาละ แปด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับ แปด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเราจะมาดูนะครับเจ้าตัว Anywhere ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับตัวกลางตัวนี้ตัวนี้นะครับมันสามารถกดคลิกนะครับเจ้าตัว View ได้ในการฟังก์ชันมีปุ่มนะครับเจ้าตัว Mission Control เนาะที่ตรงนี้ก็สามารถทำงานได้นะครับในการปรับต่างๆคือปรับนะครับได้เยอะมากๆจะให้ขึ้น Emoji นะครับ Desktop Left Desktop Right นะครับ Launchpad ต่างๆนะครับส่วนตัวใช้เป็น Mission Control เนาะก็คือเป็นการเปลี่ยนนะครับเจ้าตัวหน้านั่นเองครับซึ่งส่วนตัวนะครับเจ้าตัวด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็น Desktop Left Right นะครับเพื่อความสะดวกนะครับในการใช้งานเนาะอันนี้ถือว่าสะดวกจริงๆนะครับมีอื่นนะครับเช่นเจ้าตัว scrolling view นะครับว่าเฮ้ยอยากให้มันเร็วแค่ไหนเป็นธรรมชาติต่างๆนะครับการ force ต่างๆการหยุดนะครับแล้วก็การ sensitivity นะครับสามารถปรับรายละเอียดรวมถึงเจ้าตัว pointer ตัวเนี้ยมันสามารถสูงสุดนะครับได้ที่ แปดพัน ดี พี ไอ แต่ผมรู้สึกว่ากำลังประมาณ หนึ่งพัน ดี พี ไอ นะครับทั้งการใช้บนหน้าจอปกตินะครับแล้วก็หน้าจอ โฟร์ เค ที่ผมใช้งานอ่ะมันค่อนข้างจะโอเคนะครับมากๆเลย scrolling ต่างๆนะครับตัวนี้ทำงานได้ปรับนะครับได้แบบละเอียดมากๆ Easy Switch ตัวเนี้ยมันสามารถปรับนะครับสามารถเชื่อมต่อได้ทีหนึ่งประมาณแบบสามเครื่องพร้อมกันโดยที่ตรงนี้มันก็จะมีปุ่มนะครับในการกดได้ว่าเฮ้ยมันเป็นนู่นเป็นนี่นั่นเองครับการ flow นะครับก็คือการที่เราสามารถย้ายไฟล์ข้อมูลนะครับจาก Mac ไป Windows ต่างๆแต่เท่าที่หลายๆคนได้ลองใช้นะครับส่วนตัวยังไม่ได้ลองใช้เนาะก็อาจจะไม่ให้ความ flow นะครับมาขนาดนั้นส่วนอื่นก็มีอ่ะ setting นะครับในการอัปเดตเฟิร์มแวร์ต่างๆนะครับที่เหลือก็จะไม่ได้มีแล้วอ๋อตัวนี้มีเจ้าตัว device backup นะครับซึ่งเจ้าตัว Logitech เราสามารถล็อกอินได้พอเราย้ายเครื่องนะครับโปรไฟล์ที่เราใส่กับเจ้าตัวเมาส์ตัวเก่านะครับมันก็จะย้ายนะครับไปที่เครื่องใหม่กันเลยนั่นเองถือว่าสะดวกมากๆครับถ้าถามครับว่าจากการใช้งานจริงของเจ้าตัวนี้นะครับมันมีความเสถียรไหมเนาะก็ต้องบอกว่าเท่าที่ผมได้ลองนะครับตัวเนี้ย ประมาณ week สอง week นะครับมันไม่ได้มีปัญหานะครับในการเชื่อมต่อเลย แต่สิ่งที่มีปัญหาบ้างครับคือเจ้าตัวแอปพลิเคชันเจ้าตัว Logitech Option นะครับหรือ Logi Option นั่นเอง ซึ่งมันก็จะมีเออบ้างนะครับเวลาใช้งานบางทีเรา custom อะไรไว้อยู่ๆมันก็เหมือนมันไม่ทำงานให้อะครับมันก็จะเป็นเจ้าตัว default เนาะแต่แบบพอเปิดปิดใหม่เจ้าตัวโปรแกรมอะไรพวกนี้มันก็กลับมาทำงานนะครับเหมือนเดิมนั่นเองครับก็อันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่เอออยากบอกให้รู้ไว้เนาะว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนั้นจริงๆเนาะถามว่าเมาส์นะครับเจ้าตัว Anywhere สาม เอส ตัวนี้นะครับเหมาะกับใครสำหรับผมแล้วก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเหมาะนะครับกับผู้หญิงซะมากกว่าคือพอผมเป็นผู้ชายนะครับที่ค่อนข้างจะมือใหญ่ผมรู้สึกว่ามันไม่เต็มไม้เต็มมือนะครับเนี่ยแต่ใช้งานจริงมันก็จะแบบเออนิดนึงอ่ะแล้วก็อาจจะด้วยความที่ผมอ่ะชินกับเจ้าตัว M X Master สาม เอส ตัวนี้ที่มีน้ำหนักพอสมควร คือน้ำหนักผมชอบตัวนี้นะแต่แบบการจับนะครับรวมถึงสิ่งที่ผมชอบของตัวนี้คือ M X Master สาม เอส เนาะคือเจ้าตัว scroll นะครับด้านข้าง ซึ่งอันเนี้ยผมใช้ Excel บ่อยเนาะผมก็ค่อนข้างจะได้ใช้นะครับอยู่พอสมควรเลยนั่นเองครับก็สำหรับใครนะครับที่กำลังหาเมาส์สักตัวหนึ่งนะครับที่เน้นงานใช้งานง่ายๆนะครับฟังก์ชันจัดเต็มนะครับมีปุ่ม custom ได้ค่อนข้างจะเยอะ อยากมีคอมพิวเตอร์หลายเครื่องนะครับผมมองนะครับว่าเจ้าตัว M X Anywhere ตัวนี้นะครับก็มีความเหมาะนะครับในการใช้งานอยู่พอสมควรเลยนั่นเองครับก็ลองไปดูกันได้เนาะเจ้าตัว M X Anywhere สาม เอส ตัวนี้ครับก็ใครนะครับที่สนใจเจ้าตัว Anywhere สาม เอส ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อนะครับไว้ให้ที่ด้านล่างนั่นเองครับส่วนนี้ผมเฟิร์สครับขอตัวลากันไปก่อนแล้วใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่อง ThePeak ของผมด้วยเนาะส่วนนี้ผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ